โอ้ยยืนหาเรื่องกันนั่งกระติกปักไปนะ
ได้อะ
ลุงคือผู้สาวผู้บ่าวสำหน่อย
นะครับ
เออว่าสำหรับจะเบิ่งผู้สาว
อ่า
ผู้บ่าวสำน้อยเลย
จะเบิ่งผู้สาว
เอา
โอ้ย
ขายของก่อน
ก็ at ที พี Skin Official นะคะผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ค่ะทุกคน มา ช่วยกัน เขาเรียกว่าทำตรงนี้ให้สวยงาม ไม่รู้เหมือนกันนะคิดภาพไม่ออกแต่ว่าคิดภาพสวยๆไว้ก่อน
ประมาณ สั่งซื้อไป
มีทั้งกาแฟ ซีโพชั่นพลัสเบต้ากูแคน ครีมเซรั่มเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า สนใจก็ at ที พี Skin Official นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคน
จัดไป
สั่งกันได้สั่งกันเข้ามานะคะ
ช่องแอปตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่า
งามเต้เต้เจ้า
งาม
งามปลาล้ำปลาเหลือ
ละออกลางมา
อ่าวันละวันละเลยวันละเลยละ
นะครับ
เขียนส่วนลำตัว พอไหม จะเป็นสตาร์ทเครื่อง
โอ้
งามนะ
ครับ นะครับเมื่อกี้ก็เป็นรูปองค์ปู่ นะครับจำลองที่ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเอ่อลงสีไม่เสร็จสีนะเป็นสีขาวมุกนะครับที่ประดับที่เศียรเอ่อที่เอ่อสรีระองค์ปู่ นะครับ เป็นที่ลงสีของสรีระองค์ปู่ที่ลงไว้ นะครับก็ยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์รอลงสีนะครับเคลือบ คลีบบนแล้วก็ใต้ท้ององค์ปู่จะลงด้วยกลายเป็นสีทอง นะครับ นะ เดี๋ยวลงสีจริงเออสีทองกับสีเอ่อ ทุกอย่างอ่ะลงเสร็จเรียบร้อยแล้วอีก แล้วเราจะไป อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปถ่าย ไปดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อลงทุกอย่างเสร็จทุกองค์ประกอบแล้วลักษณะขององค์ปู่จะออกมา สวยงาม นะครับแล้วก็ งดงาม นะครับแบบที่บอกได้คำเดียวว่า ถ้าถูกเสียงแดดนี่มันสะท้อนจริงๆเพราะสีนี่เป็นสีสีขาวมุก นะขาวมุกคีบทอง นะครับ แล้วก็จะอาจจะมีการสาดสีบางจุดนะครับเพื่อเพิ่ม สรีระหรือเพิ่มความงดงามขององค์ปู่ นะครับ ตอนนี้ก็ให้ทีมช่างนะครับลงสีต่อ นะครับให้ทีมช่างลงสีที่องค์ปู่ จำลองต่อนะฮะจะได้ให้เสร็จ นะครับแล้วก็ค่อยดูความงดงามความเคลื่อนไหวต่างๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเสร็จตัวนี้เราจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นก่อน นะครับ ก็ฝากกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับเนาะ นะครับให้ดูเอ่อผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับเนาะสั่งได้ในนามชายชาแนลขอบพระคุณทุกท่านมาก นะครับ
ตอนแรกก็ลองรองพื้นสีขาวไปแล้วนี่ก็คือนี่พ่นสีขาวมุกมุกก็จะเหลืออยู่สองสีก็คือ
หัวใจบรรจุแล้วนะครับ
อ่าการเล่นเล่นสีของช่างนะ ก็จะเป็นมีสีทอง
เห็นไหม
เดี๋ยวจะดูว่าช่างจะเล่นสีอะไรแบบไหนนะ
ครับ
สีทองนะแล้วก็
ป้าเจ้าซื้อไม่เพิ่นท่าเจ้าคือให้เพิ่นเด่นสีเจ้าไป
นะธรรมดาละ
เอาออกไปอีกคนนึง
อ่า
ครับคนที่สองครับคนที่สอง
ใกล้
คนที่สองมาแล้ว
ส่วนคีบและทองจะเป็นสีทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเขาไปนาทีครับผม
สี สีทองอยู่ส่วนตัว ส่วนจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีแดงไว้เล่นในส่วนส่วนข้างหน้า ส่วนส่วนใบหน้า
ส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ตรงไหนไม่รู้แต่แล้วแต่ช่างจะเล่นข้างหน้าเนี่ย
ก็ตรงนี้แหละครับเพราะว่าจะทาปากนี้ใช่ไหมครับ
ก็จะดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ต้องลุ้นกันนะคะ
โอ้โหยูทูบเบอร์สายลุงป้าเป็นบ้าหมดทุกคนเลย ไม่บ้าก็บ้องเนาะ
ไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็ม
เท่าไหร่
ถ้าเต็มมันจะมีแต่เรื่องแต่ราวขนาดไม่ค่อยเต็มมองตื่นขนาดนี้ก็ยังโอ้นั่นแหละ
นะพี่น้องก็
มาบรรยายต่อเลยครับ
ตอนนี้คือ ลงสีเงินแล้วนะก็จะเหลือสีทองมัน คือป้าก็วิช่างแหละให้เน้นข้างข้างหลังตรงหลังตรงนี้ แล้วก็ ข้างล่าง แล้วแต่ช่างจะเล่นยังไง เพราะว่าฝีมือการช่างเขาเขารู้เลยว่าหลักเขาควรจะเล่นสียังไง หรือว่าใส่แสงใส่เงายังไง แต่เราค่อยมาดูกัน อันนี้ก็คือให้ ช่างให้โอกาส
สิบนาทีมั้ย
เพราะยูทูบเบอร์นี่ส่องตั้งแต่เช้าแล้วอะไรประมาณเนี้ยตั้งแต่
เพราะว่าเพราะว่า
ยังไม่ได้เข้า
คือเห็นสวยนะป้าเห็นเพิ่นพ่นสีตั้งไกลๆแล้วมันสวยมัน
อืม สวยนะสวยนะ
อยากมาเบิงอยากมาเบิงไกลๆ
จริงๆว่าจริงๆถ้าคือที่ที่เอาสีขาวมุกนี่คือเวลา
บ่ได้เตตาเนาะ
สีขาวมุกนี่คือเวลาถ้าโดนแสงโดนอะไรอ่ะมันจะมีประกายมันจะมี
โอ้อะไรอันนี้ก็มุนเข้ามา
ถ้าเรา
โอ้โห
ถ้าเรา
มุนเข้าด่าค่อยเลยเจ้า
มันก็จะขาวจั๊วะเลยมันจะขาวจั๊วะแล้วก็ คือมันจะเด่นอยู่นะข้างบนอ่ะจะเด่นอยู่แต่ว่าถ้าถ้าเรา เหมือนกับป้าคิดว่าถ้าเอาสีทองมาใส่แล้วมันจะแบบความเงามันจะสะท้อนเข้ากัน ไม่รู้เหมือนกันภาพป้ามันมาอย่างเงี้ย
แล้วดวงตานี่
ดวงตาช่างบอกว่าสีนี้เหมาะ ก็ตามนั้นหลายๆคน เอฟ ซี ก็อาจจะบอกว่าทำไมดวงตากับตรงหัวใจทำไมไม่เหมือนกับเอ่อองค์ปู่องค์จริง ทีนี้ลุงก็เลยบอกว่าองค์จำลองเนี่ยเราก็คือเหมือนกับ มีการ เปลี่ยนนิดนึงได้อะไรประมาณนี้ แต่ในรูปรูปทรงแล้วก็ชื่อของยังเป็นองค์ปู่ปาริจิตอยู่ ตอนแรกป้าก็ว่าให้อาจารย์สีชมพู แต่ลุงจีมามาคือแบบสีจะจืดจืด มันจะจืดเป็น จางๆ ก็เลยก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนเป็นสีน้ำทะเล เพราะว่าป้าเลือกไว้จริงๆนะก็คือสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีน้ำทะเล ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยไอ้ รูปหัวใจตรงนี้เนี่ยคือจริงๆตั้งแต่ เอฟ ซี ส่งมาให้แรกๆเลยนะ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับลุงจิมเอามาตรงนี้
อ๋อนี่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วตรงนี้มีอยู่แล้ว
สรุปแล้วไม่เกี่ยวกับลุงจิมนะ
ใช่ก็แค่ก็คือดวงตา แต่ว่า
ย้ำชื่อผมเยอะ
อ่าลุงจิมก็พลาดไปพลาดไปเมื่อวานนี้ก็อยากให้ย้ำใช่ไหม ครับลุงจิมก็พลาดไปเวลาไปซื้อของซื้ออะไรเวลาจะทำอะไรโทรมาปรึกษาโทรมาอะไรจะได้จะได้ จะได้ไม่ไม่ไม่ไปล่วงหน้าเราจะได้เข้าใจตรงนี้คือมีผู้ใหญ่ใจดีท่าน เป็นเจ้าภาพเรียกว่าจะเรียกว่าเจ้าภาพเนาะ ทำองค์ปู่จำลองแล้วก็ศาลา นี่มีเจ้าภาพอยู่แล้ว หลายคนก็ งงว่าลุงป้าทำไมยังไม่สร้างตรงนู้นมาสร้างองค์จำลองก่อน ทีนี้คือให้เข้าใจว่าตรงนี้คือผู้ใหญ่ เพิ่นสร้างเพื่ออยากให้ทุกคนมาที่เนี่ยได้กราบไหว้ศรัทธาก็คือกราบองค์จำลองก่อนก่อนที่องค์ปู่จะเสร็จคือบางทีมาที่ยังไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้ศาลาเป็นงามมาเลยแล้ว คือมาแล้วเห็นแบบว่า ตรงศาลานี่พร้อมที่จะรับให้ทุกคนได้มากราบไหว้ได้
เขาจะได้เห็นอนาคต
อนาคต คือมองเห็นแล้วนะเนี่ยคือเห็นสีนี้ปั๊บคิดภาพองค์ปู่มาเลย สีจะเป็นลักษณะยังไง แล้วทีนี้เขาก็ทำหินทำอะไรก็ตกแต่งกันไป สวยนะเนี่ย
เฮ้ยเบิดเท่านั้นแล้ว
สวย แล้วลงสีทองเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปที่สอง
ครับ
ว่าลงสีทองแล้วก็แต่งหน้าแต่งอะไรแล้วจะออกมาลักษณะแบบไหน
จะถามต่อไปอีกได้ไหมครับ
ถามได้
เอ่อจะเบิกเนตรวันไหนครับ
ก็ศาลามา
ศาลามา
เฉพาะองค์จำลองนะ
ครับ เพราะองค์จำลอง
ศาลามาเรียบร้อยศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้ ใช้ใช้คำว่าเบิกเนตรนะไม่ใช่บวงสรวงนะ
ไม่ใช่บวงสรวงใช่ไหมเมื่อวานพูดผิดใช่ไหม
ครับ ครับอันนั้นบวงสรวงต่างหากครับ
เขาเรียกว่าอะไรที่เราบอกว่าบวงสรวง เขาเรียกว่าเบิกเนตรใช่ไหมถ้าเสร็จแล้วคือเบิกเนตร
ครับ ครับต้องเบิกเนตรก่อน
โอเค
ครับ
ก็ศาลาเสร็จ
ครับ
อัญเชิญหลวงปู่ขึ้นศาลา
ศาลาแล้วมันวะ
ศาลาแล้ว
แล้วแล้ว
ยังมาแล้ว ศาลาแล้วจังขึ้นศาลา
อ๋อ บ่มันศาลาแล้วแล้ว
พิธี
เด้กันยังบ่แล้ว
มัวแต่เทขั้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ดีกวนผู้ดีกวน
ไม่
ผู้ดีกวน
ที่ถามน่ะหมายถึงว่าที่เพิ่นประกอบอยู่น่ะแหม่แล้วยังที่ที่เป็นโครงหลังคาน่ะ
ไปดูคลิป
อันนี้อันนี้บ่ได้ถามเกี่ยวกับหมองนี่
ไปดูคลิปลุงพลป้าแตนก็ได้เพิ่งลงคลิปเมื่อวานนี้ว่าไปถึงไหนแล้ว
อืมครับ
จะได้ไม่ต้องถามแล้วก็เข้าไปกดไลค์ให้ด้วย
เพิ่นตัวไปเบิ่งคลิปนุ
อืม
อย่าเสือเด้อเจ้าอย่าเสือเด้อ
ถามเขาประเด็น
อย่าเสือเด้อเจ้า
อย่าไปเบิ่งเด้อ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผมไป
ยังเลยครับ
เอากะ
ยัง
ใครวิ่งมาช้า ลุงพันธุ์ ครับพี่ใส่ลุงพันธุ์
โอ้ยหังกันนอนตื่นพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คือ สวยนะสวย
สวยมากครับ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในส่วนของหัวบ้างนะคะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ
โอเคครับขออนุญาตจบเพียงนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ